สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ และตอนนี้ทิพย์ก็ยืนอยู่ที่สุดเขตสยามบูรพาค่ะคุณผู้ชม เมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนั่นเอง วันนี้เราก็จะไปเที่ยวเทศบาลเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกันค่ะ มีอะไรดีมีอะไรเด็ดเราไปพบกันเลยค่ะ ตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับไกด์กิตติมศักดิ์ของเมืองอรัญญประเทศแล้วค่ะ ท่านนายกวัชรินทร์อรัญเจริญยิ่ง นายกเทศมนตรีเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว สวัสดีค่ะพี่องุ่น
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ทิพย์
โอ้โห เรานัดกันหน้าประตูชัย
ครับผม
เมืองอรัญเลยนะคะ
ครับ
ตรงนี้มีความสำคัญกับเมืองเรายังไงบ้างคะ
อ๋อตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นประตูหน้าด่านที่มีความสำคัญก็เนื่องจากว่าเป็นประตูสู่การค้าอินโดจีน
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีผู้คนไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชาชาวไทยหรือชาวต่างประเทศจะใช้ประตูช่องเนี่ยในการไปมาหาสู่เชื่อมความสัมพันธไมตรีด้วยกันครับ
ค่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยการข้ามแดนเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปทำงานเนี่ยคล้ายๆกับจุดอื่นที่ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านที่ถือบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถไปได้เลยไหมคะ
ตอนนี้เราก็มีสองทางเลือกก็คือ Border Pass กับพาสปอร์ต
ค่ะ
Border Pass ต้องมีเอกสารสิทธิ์ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ในเขตจังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะอำเภอเมืองอรัญประเทศ
แต่คนอื่นก็สามารถพกพาสปอร์ตมาได้เลย
ใช่ครับ
มาถึงเมืองอรัญญประเทศทั้งทีไฮไลท์ท่องเที่ยวเด็ดๆวันนี้ที่นายกจะพาไปมีที่ไหนบ้างคะ
ครับไฮไลท์เด็ดๆก็คือตลาดโรงเกลือเป็นจุดแรกถ้ามาอรัญญประเทศก็ต้องไปสักการะพระสยามเทวาธิราช
อืม ค่ะ
แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแหล่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป
ค่ะ และที่นี่ก็คือโรงเกลือค่ะเราถึงแล้วท่านนายกพามาเป็นจุดแรกเลยตลาดโรงเกลือนี่สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศเราได้เยอะไหมคะ
ก็มันเป็นตลาดแห่งแรกเนาะที่เป็นตลาดด่าน
ค่ะ ค่ะ
พรมแดนที่ได้มาตรฐานของประเทศไทย
ค่ะ
มูลค่าก็หลายพันล้านเนาะ
ทางเทศบาลดูแลในส่วนของตลาดโรงเกลือยังไงบ้างคะ
ในส่วนของเทศบาลเนาะมันมีบางพื้นที่ที่เทศบาลอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรจากแนวรางรถไฟเนาะ
อืมไม่ใช่ทั้งหมดของตลาด
และ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
มีเทศบาลป่าไร่ด้วยเป็นเจ้าของพื้นที่
ค่ะ
นะครับเทศบาลก็ส่วนใหญ่จะดูแลที่เห็นบ่อยๆก็คือความสะอาดเนาะ
ค่ะ
เรื่องขยะแล้วก็ที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมไฟไหม้
ค่ะ
ทางเทศบาลเมืองอรัญเนี่ยจะมาเข้าช่วยเหลือ
อืม
อย่างต่อเนื่อง
ในส่วนของรถไฟมีนั่งจากในตัวเมืองอรัญแล้วก็มาลงที่นี่ได้เหรอคะ
ครับ ใช่ครับมาถึงพรมแดนของเราเลย
ค่ะ ค่ะ มาถึงโรงเกลือนี่เลยเหรอ
ลงเกลือเลยครับหน้าด่านเลยครับติดพรมแดนเลยและตอนนี้ก็ประเทศไทยก็ทำรางรถไฟไปเชื่อมต่อกับกัมพูชาแล้ว
โอ้โห ค่ะ อืม
อืมผม
วันเดียวก็เที่ยวอรัญได้นะคะเนี่ย
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ ไม่ได้มีดีแค่โรงเกลือแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปชมจุดอื่นเนี่ย
ครับ
ขอท่านนายกพาช้อปปิ้งชิลๆแถวนี้ก่อน
ได้เลยครับยินดีครับ
มีโซนไหนบ้างคะที่น่าสนใจ
ไปเดี๋ยวเราพามีหลายโซนด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราพาไปไป
ค่ะ ไปค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นายกร้านน่ารักมากเลยค่ะ
นอกจากมาลงเกลือเนาะก็อย่าลืมแวะมาทานอาหารเวียดนามและร้านนี้ก็หกสิบกว่าปีจะตามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณประธานชุมชนมิตรสัมพันธ์เป็นหนึ่งในห้าชาติพันธุ์นะครับ
ที่นี่ก็คือเมืองอรัญแล้วก็
ครับ
มีชาติพันธุ์ค่อนข้างเยอะเลยห้าชาติพันธุ์ด้วยกันแล้วเวียดนามก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ห้าชาติพันธุ์ครับ หนึ่งในนั้นใช่ครับ
ชิมเลยได้ไหมคะ
ชิมเลยแล้วเดี๋ยวมีแตงแคนตาลูปเสิร์ฟด้วยนะครับเป็นของดีเมืองอรัญอีกอย่างหนึ่งผลไม้
ค่ะ อ๋อแหมพี่องุ่นพาที่ไปทานอาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็มาเดินเล่นชิลๆที่สวนกาญจนาตรงนี้ เป็นพื้นที่สีเขียวของเมืองอรัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พื้นที่ใหญ่มากเลยนะคะ มีกี่ไร่คะเนี่ย
ครับผมพื้นที่สวนกาญจนาแห่งนี้มีอยู่ประมาณสามร้อยหกสิบไร่เป็นพื้นที่สีเขียวเนื่องจากประชาชนชาวอรัญนะครับมีความสำคัญก็คือเป็นการออกกำลังกายซะมากกว่าของพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วงเช้าช่วงเย็นแล้วก็บางครั้งส่วนราชการก็มาจัดกิจกรรมที่นี่
เห็นว่าล่าสุดที่นี่จัดสงกรานต์ด้วย
ใช่ครับปาร์ตี้โฟมเมืองอรัญเป็นปีแรก
โอ้โห ดังมาก
ที่ครับผม
คนให้ความสนใจแล้วก็มุ่งตรงมาที่อรัญเลยเพื่อที่จะมาปาร์ตี้สงกรานต์กัน
ครับ ครับ ผู้คนในอำเภออรัญญประเทศโดยเฉพาะเทศบาลเมืองอรัญนะมีผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น
ใช่เลย
สำหรับผมมีนโยบายก็คืออยากให้ผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองอรัญเนาะ
ค่ะ
มีทั้งสุขภาพใจและก็สุขภาพจิตที่ดีก็มีการเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะสร้างความบันเทิงมากกว่าแล้วก็นำวิชาความรู้เกี่ยวกับอาชีพมาสอนแล้วก็การให้ดูแลสุขภาพจากโรงพยาบาลอรัญแล้วก็ชาวอสมมาสอนในการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟันเรื่องสุขภาพการออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะ อืม ส่วนคนช่วงวัยอื่นท่านนายกดูแลเรื่องสุขภาพยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นเกี่ยวกับการส่งเสริมให้มีกิจกรรมในการแข่งขันเนาะแล้วก็ให้ความรู้ สำหรับพระสยามเทวาธิราชที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เนาะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสระแก้วก็ว่าได้ โดยเฉพาะชาวอรัญเนาะมาขอพรก็คือขอได้ทุกเรื่อง
ค่ะ เรื่องของการบริหารล่ะคะนายก
ครับ
ได้ยินว่าเป็นสมัยแรก แต่ว่าก็สามารถทำให้ประชาชนประทับใจได้ด้วย
ครับผม
ค่ะ เรื่องอะไรที่ภาคภูมิใจที่สุดบ้างคะที่นายกได้ทำไปแล้ว
ครับผมการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของเมืองอรัญนะครับเพราะว่าทุกปีเนี่ยน้ำจะท่วมเมืองอรัญผมอยู่มาสามปีแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ท่วมก็เนื่องจากว่าผมเนี่ยจะพาเจ้าหน้าที่ไปดูดโคลนดูดคลองตามห้วยหนองคลองบึงและตามท่อระบายน้ำของเทศบาลเมืองอรัญทุกเส้นสาย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เราก็มีการปรับปรุงฝาย
ค่ะ
ฝายนี่เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้น้ำระดับขึ้นลงเนี่ยมันอยู่ที่ฝายอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้องวงจรปิด
อืม
และรวมทั้งสาธารณูปโภคต่างๆที่ผมจะทำเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปาและกล้องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญตอนนี้ผมกำลังจะติดกล้อง
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ เมื่อเกิดเหตุความไม่ปลอดภัยกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสามารถช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับการศึกษาเนาะโรงเรียนในสังกัดของผมมีอยู่สองโรง
ค่ะ
แล้วก็มีศูนย์เด็กเล็กอยู่สองโรงเหมือนกันแล้วตอนนี้ผมกำลังจะทำสเต็มผลักดันเกี่ยวเรื่องสเต็ม
ค่ะ
ในการที่ให้ลูกหลานของเราเนี่ยมีทางเลือกคนที่ศึกษาเก่งแต่ไม่มีทางไปเนี่ยเราก็เลยต่อยอดให้ลูกหลานเราจะได้เติบโตเป็นอนาคตที่ดีของ
อืม
ประเทศนะครับ
เป็นการบูรณาการหลายวิชาเข้าด้วยกัน แล้วก็สามารถเอามาใช้ได้จริง
ใช่ ใช่คือเราเนี่ยให้ใจกับพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ค่ะ
ไปเยี่ยมไปเยียนผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสจะประสานอะไรเรามาเนี่ยเราพร้อมที่จะไปช่วยเหลือเขาหลักการบริหารเนาะง่ายๆสโลแกนก็คือใส่ใจชาวอรัญมุ่งมั่นพัฒนาใส่ใจชาวอรัญก็คือเวลาชาวบ้านเดือดร้อนหรือมีความทุกข์ร้อนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอาใจเนี่ยไปช่วยเขา
ค่ะ
แล้วก็การมุ่งมั่นพัฒนาเราก็จะพัฒนาทุกอย่างเราต้องพัฒนาหลายๆด้านด้วยกัน
นายกงุ่นคะ เสียดายจริงๆ
ครับ
เวลาของเรามีน้อยนิดเหลือเกินค่ะอยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวเมืองอรัญนิดนึง
ครับผม
เราไม่ได้มีดีแค่โรงเกลือแน่นอน
ครับผมอรัญประเทศถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่ห้าตารางกิโลเมตรเป็นเทศบาลเล็กๆนะฮะที่พ่อแม่พี่น้องจะรู้จักก็คือตลาดโรงเกลือเนาะแต่ของอรัญเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอีกหลายแห่งนะครับยังไงก็ขอฝากนำเรียนท่านที่ชมรายการถ้ามีโอกาสมาอรัญก็มาตามที่ผมบรรยายกับคุณทิพย์นะครับแล้วก็ถ้ามาโดยที่ไม่ได้รับความสะดวกผมพร้อมนะครับที่จะให้ความสะดวกกับทุกท่าน
นายกหมุนพร้อมดูแลจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้ปักหมุดแล้วก็มาเที่ยวที่เมืองอรัญญประเทศค่ะไม่ได้มีดีที่โรงเกลืออย่างเดียวเท่านั้นนะยังมีเรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาติ
ครับผม ครับ ครับ
ล่องเรือในคลองเลยใช่ไหมคะของดีของเด็ดของกินก็อร่อยด้วยอย่าลืมมาเลยนะคะปักหมุดที่เมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนายกหมุนมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมครับยินดีครับ
พาพวกเราท่องเที่ยวทั่วอรัญญประเทศได้ขนาดนี้เลยอยากฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะมาเที่ยวอรัญญประเทศอย่าลืมนะคะถ้าไม่สะดวกสบายยังไงนายกหมุนยินดีดูแลค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ติดต่อครับ ครับยินดีครับ
Talk of the Town สัปดาห์หน้าจะไปปักหมุดที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ทิพย์และนายกหมุนต้องลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
บ๊ายบายค่ะ